สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ท่องเที่ยวทำงานขับรถนะครับลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมชวนมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นในส่วนของ TOYOTA Camry ปี 2005 เครื่อง 2.4 ออโต้นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ สีบรอนซ์ทองนะครับ ถ้าใครชอบหรือสนใจกำลังมองหารถแนวครอบครัวที่มันกว้างๆใหญ่ๆหน่อยก็น่าจะเป็น Camry นี่แหละครับ ครับคันนี้ 158,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองกันได้เลยนะครับ รถอยู่ที่ถนนสวนผักนะครับ ถ้าใครสนใจโทรและไปทดลองขับแล้วจึงตัดสินใจก็ได้นะครับ เราจะได้เช็คสภาพรถตรวจสอบก่อน หรือถ้าใครมีช่างมีเพื่อนที่พอจะมีความรู้นะครับ ก็ไปตรวจสอบไปช่วยกันนะครับ เราจะได้นำรถกลับมาใช้ได้อย่างสบายใจและไม่ต้องกังวลนะครับ คันนี้สภาพสวยงามนะครับ ถ้ามองแต่ด้านนอกก็เหลือการทดลองในส่วนของเครื่องยนต์และช่วงล่างนะครับ ถ้าช่วงล่างทำไว้ดีๆนะครับ ขับมันๆนิ่งๆเนียนๆเลยนะครับคันนี้เครื่อง 2.4 ถามว่ากินน้ำมันไหมก็ระดับหนึ่งครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานทำอะไรเท่านั้นแหละครับ ใช้มากใช้น้อย ใช้ไปเพื่อธุรกิจ หรือว่าใช้เฉยๆก็แล้วแต่ครับ ตัดสินใจได้เลย เอาเป็นว่าผมเป็นผู้นำเสนอครับ ชี้เป้า การไปค้นหาแล้วตรวจสอบความจริงก็เป็นเรื่องของพี่น้องได้เลยนะครับ สวยอยู่นะครับ ถามว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลในส่วนของ Camry เนี่ยจะไปหาข้อมูลได้ที่ไหน ก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ในส่วนของ Camry ครับ แม้กระทั่งใน YouTube ก็มีข้อมูลนะครับ มีคนมารีวิวไว้นะครับ ข้อดีข้อด้อยข้อเด่นนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ ก็ลองศึกษาดูก่อนได้เลย คันนี้ไม่ทัน คันหน้าก็ทันนะครับ เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณไว้นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของรถที่ผมเคยลงไว้นะครับ ว่ารายละเอียดแต่ละคันเป็นอย่างไร สภาพรถเป็นอย่างไร ราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณไว้ตามนั้นนะครับ คันนี้เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงห้องโดยสารแน่นอนนะครับ แล้วก็เรือนไมล์34นะครับ เลือกได้เลย ABS Airbag นะครับ ตัวท็อปเลย ถ้าชอบก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ พาช่างพาเพื่อนไปทดลอง และตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้นำรถกลับมาใช้ได้อย่างสบายใจ ขอบคุณครับ